Living life in color. Everything around me looks so beautiful and sweet. Heavenly desire. Everything so bright, it's like a brand new movie scene.
ถึงโรงแรมแล้วทุกคนตอนนี้เราพักอยู่ที่ Skyline นะก็คือไม่ไกล airport เลยแต่ว่าไกลจากเมืองมาก
ใช่ก็คือต้องเข้าเมืองไปแบบเกือบชั่วโมงนะคะที่จะไปที่ที่เราอยากไปแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือ
จริง
ไป
นั่งเลย
ส่งเลย <laughs> ก็คือใครมา Finland ก็อย่าลืมกด
กด
ก่อนนะถ้าอยาก่ลงอันข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะจะไม่ได้จอดทุกอัน
ใช ก็กลายเป็นเดิน8 นาทีเลยแม่
ใช่ค่ะก็คือจบเลยแท็กซี่ง่ายๆเมื่อกี้
ทำทุกอย่างให้มันยากขึ้นก็คือพวกเรา
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะไปมาริเมโกะกันทุกคนมันแบบใหญ่มากแล้วก็มีคาเฟ่มากแต่ปัญหาเดิมอีกแล้วก็คือมันปิด2 โมงไปไม่ทันอีกแล้วว่าแต่คาเฟ่ปิดแต่ไม่เป็นไรก็คือยังซื้อของได้ คือตอนนี้เราลุ้นอยู่ว่าให้ไปแบบ ให้ทันแบบอยู่ตรงนั้นแค่10 นาทีก็พอใจแล้วขอแบบไปกินขนม10 นาทีแบบเร่งๆก็ได้ มาริเมโกะ
โอ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
นั่นไง
โอ๊ย
ตึกใหญ่มาก
ใหญ่มากทุกคนเราแบบ
แต่ก็คือไม่มีความแบบดอกไม้ได้เลยทุกคน
เออ ตรงนี้ก็คือมีเอาเลทด้วย ทุกคนตรงเนี้ยคือสีฟ้าน่ารักมาก อันนี้คือราคา32 ยู อันนี้ก็น่ารัก ชอบสีฟ้า นี่ก็น่ารักทุกคน อันนี้ 45 ยู เป็นแบบกระเป๋าสะพายแบบนี้แต่อันนี้คือเราได้อันนี้มาคือมัน 13 ยู แล้วก็ลดอีก 30% แม่ ถึงแล้วค่ะโอลิเวียเราจะไปกินอะไรเพราะว่าเพื่อนที่อยู่ที่เนี่ยเขาบอกว่าเลิศอร่อย ได้โต๊ะแล้วทุกคนทำไมมันปังขนาดนี้ โอ้โหแม่ ต้องแสงออกปากแล้วนะร้านเนี้ย
จริงจริง
<laughs>
ต้องไปอาบน้ำแต่ว่ามาถ่ายรูปก่อนค่ะ
ใช่ โชว์ outfit ค่ะ ทุกคนตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วคือสภาพไม่ไหวเลยแต่ว่าท้องฟ้าสวยมาก สวยไม่ไหวแล้วเหมือนแบบ นี่คือเรื่องจริงเหรอ อาหารมาแล้วเราสั่งเป็นเบอร์เกอร์มาแล้วก็เบียร์ของที่นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นเบียร์ของที่นี่ที่เรากินก็คือเป็น อันนี้ ถึงโรวานิเมแล้ว
In my eyes, I just wanna be the man. So
ตอนนี้คือกำลังไปที่พักนะคะ แล้วเราก็จ้าง Lady Taxi มารับเราไปที่พัก เพราะว่ามัน
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ก็คือ book แบบในอีเมลได้เลย
ใช่ แล้วก็คุยผ่าน WhatsApp สะดวกมาก
จริง สวยมาก
Take your hand and show you.
บ้านสวยมาก ไปค่ะ นี่คือห้องแรก ห้องครัวมีที่ซักผ้าก็ที่อบผ้าด้วย ก็มีห้องครัว อันนี้คือปังที่สุดในโลก แล้วก็คือมีที่ซาวน่า นี่คือเด็ดมาก ที่ซาวน่า แบบ สุดยอด ลองเปิดออกไปดีกว่า อือหือ มันคือที่นี่เลยทุกคน
ที่นี่เลย Riverside
ชื่อว่า Riverside Luxury Suite คือคนละแบบ 2,000
อืม
อันนี้คือมา5คน แต่ว่าถ้ามา
หกคนก็จะถูกลงไปอีกเพราะว่าห้องนี้บ้านนี้นอนได้หกคน
6คนก็จะถูก คุ้ม
สวยก็คือมันจะมีเล่มแบบ guest book ให้แบบว่าคนที่มาพักเอามาเขียนโน้ตไว้ได้ว่าแบบวันที่มาพักเป็นยังไงบ้าง
เหมือนไดอารี่อ่ะ น่ารักมาก
ใช่ แล้วก็แบบเขาก็จะมาชมกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะมี
อุ๊ยเขาเขียนทุกวันเลยอะ
เออ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการอยู่ Finland แล้ว คือวันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ว่าจะมีภารกิจตอนเย็นที่แบบ ยิ่งใหญ่มาก ก็คือจะไปดูแสงเหนือ จะไปล่าแสงเหนือ แล้วก็ไปขี่ snowmobile กัน ตื่นเต้นมาก แล้วก็ตอนนี้ก็เลยแบบทุกคนก็เลยพักเหนื่อยกันอยู่ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านก็คือสวยมาก แล้วก็แบบ ใช่เราไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้ว ไฟเช้าทุกวันก็เลย วันนี้ก็จะนอนพัก แต่ว่าเนี่ยก็นอนไม่ค่อยหลับก็เลยแบบ หาอะไรทำไปเรื่อยๆ <laughs> ก็คือกิจกรรมก็คือเป็นแม่บ้าน กินข้าวซักผ้าต่างๆ ก็ จะลองไปนอนอีกที แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูวิวว่าวิวจากห้องนอนคือปังมาก ปังไม่ไหว
มันขาวมาก มึงถ่ายกูอยู่กูรู้นะ หูก็โผล่อีสัตว์
กิจกรรมวันนี้ก็คือซักผ้า
ใช่แล้ว ก็คือเรารอคอยตรงนี้มานานมากเพราะว่าเราอยู่มาแล้วเราก็ไม่มีที่ซักผ้าเลยแล้วเราก็ต้องอยู่ที่นี่อีก10
ใช่
กว่าวันดังนั้นเราก็ซักผ้านะคะแต่ว่าโชคดีที่พักเรามีที่ซักผ้าเครื่องซักผ้าแล้วเครื่องอบผ้าด้วย
อันนี้แล้วก็อบผ้าเลยจบ
ปังไม่ไหว
ใช่ หิวมากทุกคนก็เลยมาปิ้งขนมปังกินนะคะ ที่นี่ใช้สเม็กหมดเลยอ่ะแบบสวยมาก ตอนนี้ออกมาเล่นหน้าบ้านคือหิมะ ขาวมากฟูมาก ตอนนี้เราก็กำลังรอข้าวจากซูเปอร์มาส่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำอาหารกัน อ๋อลืมบอกก็คือว่าเราอะสามารถสั่งข้าวแบบสั่งร้านอาหารหรือว่าซูเปอร์อะไรเงี้ยมาจากร้านมาจากแอป Wolt ได้ถ้าใครมาโรอนิเมะก็คือโหลดแอปนี้มาแล้วก็สั่งเลยเพราะว่าสะดวกกว่าเพราะว่าเราอะ ไม่งั้นเราต้องแบบ สั่งให้ไม่ใช่สั่งก็คือเรียกแท็กซี่มารับเราถึงบ้านแล้วมันก็จะแพงเพราะว่ามันต้องแบบไปกลับอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไปลองเช็คใน forecast แล้วเขาก็บอกว่าโอกาสเห็นน้อยมากแบบว่าจาก5ระดับอะก็คือแค่ 1ระดับก็คือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นนะคะ
อืม แต่ว่าตอนแรกที่โทรไปหาเขาอะเขาบอกว่าแบบโอกาสเห็นเยอะมากเลยปะ
ใช่เขาบอกโอกาสเห็นเยอะ
อืม
ก็เลยแบบโอเคงั้นก็มาวันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังกับแสงเหนือ
อยู่แล้วเออเพราะว่ามันอยู่ในช่วงแบบ
มากอยู่แล้ว ใช
ที่มันไม่ใช่ฤดูของมันแบบเป็นช่วง
่
April แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือแสงเหนือจะหมดประมาณกลาง April ซึ่งวันนี้ก็วันที่12
เศร้าเนาะ
รอลุ้นกันคือวันนี้เราก็เลยเลือกเป็น แพ็กเกจที่แบบว่าไปตามล่าหาแสงเหนือแต่ปกติเขาจะนั่งรถไปใช่ไหมรอบเนี้ยเราเลือกเป็นขี่
อืม
snowmobile ไป
เลิศไหมล่ะ
เลิศไหมล่ะก็คือไม่เห็นแสงเหนือก็ยังได้ขี่แต่ว่า
มันเท่าไหร่นะมึง
ประมาณ 5,000 บาท
อืม
100 กว่ายูโร
ซึ่งก็คือเขามีแบบรับส่งด้วยนะก็คือแบบสะดวกกว่า
165 มั้ง ใช่ ก็คือแพ็กเกจส่วนใหญ่เขาจะแบบรับส่งที่พักหรือว่าโรงแรมหมดเลยเพราะว่าใน
โรนิมีอืม
แลปแลนด์อะโรวานิเมียมันจะแบบเดินทางยากมากก็คือต้องเช่ารถ แต่ถ้าไม่เช่ารถเขาก็จะมารับที่บ้านอะไรอย่างนี้
ไปแล้วค่ะ น้องจบ อาหารมาแล้ว
Time, head underwater, I cannot say everything's fine. Well, alright, guess I'm a martyr. Why do I live my life like this?
เสร็จแล้ว เก่งมากแม่ครัวทั้งหลาย ถึงแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไป snowmobile
ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ
ใช
เป็น biker
่ พร้อมแล้ว
ตอนนี้ขึ้นรถมาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปที่ขี่ snowmobile จริงๆแล้วตื่นเต้น คือใส่ชุดแบบหนามาก แล้วก็จะแบบใส่หมวกกันน็อกด้วย แล้วเขาก็ให้แบบถุงมือมาด้วย
Into all your ways. Yeah. No, I won't talk too much, and I won't move, and I won't ever judge nothing you do. You got a prisoner, my heart is
ทุกคนเกิดเรื่องแล้วคือแบบตะเกียคือตอนมาคือแบบสตาร์ทไม่ได้สตาร์ท snowmobile ไม่ได้แล้วแบบทุกคนอะไปหมดแล้วเพราะเราอยู่ข้างหลังสุดแล้วเขาแบบไม่สนใจเลยเว้ยเขาแบบมีแค่คนคุมอยู่ข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้คุมข้างหลัง แล้วแบบทุกคนไปกันหมดแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งแบบสตาร์ทได้ อยู่กลางป่ากลางเขา Finland
กูจะบ้าตาย
โอ้ย สภาพ ผู้หญิงสองคนที่แบบ กากเฮี้ยๆอยู่ข้างหลังสุด แล้วก็สตาร์ทรถไม่ได้เขาไปกันหมดแล้ว
แล้วเขาก็ไปกันเลยอะมึงเหมือนในละครอะ
โอเคตะกี้คือลองขับมาแล้วนิดนึงแบบ มันก็ยากอยู่อะ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ก็คือตอนเนี้ยแบบ มีเบลอะไปอยู่กับคนที่แบบว่าเขาดูแลเบลก็เลยแบบบอกให้เขาอะกลับมารับให้หน่อยแต่ว่า ก็กลัวนะแม่ ตรงนี้คือน่ากลัวมาก
Of being free. So easy before, without a tickle in my tummy. Yeah.
สัมภาษณ์หน่อยตะกี้ขับรถเป็นไง
เมื่อยมากแล้วก็ ยากกว่าที่คิดอะ
ใช่ใช่มันเมื่อยมาก
มันเร็วมากมันเร็วมากแล้วมันก็เมื่อยมากแบบมันเหมือนการขับมอไซค์แต่ว่ามันแข็งกว่า
ใช่คือแบบเวลาเรา
อืม
หมุนอ่ะมันจะไม่ค่อยไป
อืมอืมอืม
คือหลักๆอ่ะต้องแบบเอี้ยวตัวเอา
ใช่ใช่ ใช่คือมันจะหมุนไม่ค่อยไปแล้วแบบ มันเร็วเออ
คือถ้าใครแบบกลัวห้ามอยู่ข้างหลังเพราะว่าเขาจะทิ้งเลยเว้ย
และเรา
แล้ว
กลัว
เรากลัว แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือเขาจัดคนให้แบบมาอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็แบบ
อืม
ปลอดภัยขึ้นเพราะว่าเขาก็จะจอดรอเรา
ใช่เขาจอด
<laughs> แล้วก็แบบแปลกสัตว์เขาก็จะจอดไปเรื่อย
เราเสมอ อืม
คือเขาแบบว่ารอทุกแบบรอ
ๆอ๋อ
หยุดรอไปเรื่อยๆอะ
เบลอ่ะก็คือเป็นคนที่นั่งซ้อนคนที่แบบเออเป็นไกด์แล้วแบบเขาก็ขับแบบปลอดภัย
ไกด์ เออ
Yeah. Lately I've been feeling super stressed. Something heavy sinking in my chest. Even though I usually know.
วันนี้เราจะไป Santa Claus Village กัน บ้านคริสตี้หรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบ้านเบาๆนะคะ ไม่ค่อยมีใครมีโอกาสได้มาเลยใช่
เอ อกลับบ้านเกิด เฮ้ยไปเจอซานต้ากัน
เจอไหมอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็คือกำลังเขียน message ให้ซานต้าอยู่ หนังของตัว ซานต้าโชว์สิ ของพีค
Dear Father Santa,
ค่ะ
please grant me an Italian glucose guardian.
ขอบคุณค่ะ ได้แน่ ได้แน่นอน ตอนนี้คือกำลังรอซานตาคลอสอยู่ ตะกี้ไปเจอซานต้ามาแล้วซานต้าแบบน่ารักมาก แล้วก็แบบมีคนข้างหน้าที่เป็นเด็กญี่ปุ่นแล้วเขาก็คุยน่ารักมากแบบ
เขาน่าจะชอบเด็กเล็กๆเราเป็นเด็กโตแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยคุย
จริง แล้วเขารู้เรื่องแบบประเทศไทยเยอะมากเขารู้ว่า
ใช่แล้วเขาก็ลอง
สงกรานต์เขารู้ว่าแบบ
เออ
มีเมืองอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็ร้องเพลงให้ฟังด้วย
เขาร้องเพลง Santa Claus is coming to town น่ารักมาก
It's coming to town
กำลังจะไปขี่เรนเดียร์แล้ว ได้ตั๋วมาแล้วเรานั่ง 1 กิโลกันก็คือมันจะเป็น 29 ยูทุกคน แต่ว่าถ้านั่งแบบว่า 400 เมตร ก็จะเป็น 18 แล้วก็ 3 กิโลก็จะเป็น 70 ยู นี่คือกวางของเรา เขาบอกอันนี้เป็นตัวผู้ แล้วก็หูมาหูให้ด้วยกำลังจะไปแล้วทุกคนนี่ซื้อหูกวางมาด้วย อยากเป็นน้องกวาง นั่งเรนเดียร์เสร็จแล้ว
น่ารัก
ใช่ ที่นี่มีมาริเมโกะด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่มันลด อันนี้แบบน่ารักมากแบบลด 30% เหลือประมาณแบบ 700 บาททุกคนน่ารักมาก แล้วก็กระเป๋า tote bag ที่แบบทุกคนซื้อก็คือเหลือ ไม่ได้เหลือก็คือไม่ลด แต่ว่าราคาเต็มก็คือประมาณ1,000 โอจะบอกว่ามันไม่มีค่าเข้าด้วยทุกคนคือเข้ามาเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากถ่ายรูปกับซานตาคลอสแบบว่าอยากได้รูปกลับไปอ่ะก็คือต้องจ่ายเงิน แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นปริ้นออกมานะแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็น PDF ตอนนี้ก็คือต้องรีบไปหาน้องฮัสกี้ก็เลยซื้อแบบว่าแซนด์วิชระหว่างทางแล้วก็เราก็คือซื้อแบบเป็นแบบซาลามี่ที่เป็นเรนเดียร์อยู่ตรงนี้ กินจะหมดแล้ว
อืม กินเรนเดียร์หลังจากนั่งเรนเดียร์
นั่งเรนเดียร์แต่มันไม่รู้สึกถึงว่ามันเป็นเนื้อเรนเดียร์เลยแบบถ้าไม่บอกไม่อ้วนไม่ลื่น
You can tell from the look on her face.
อยู่ Husky Park แล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งเลื่อนที่ฮัสกี้แบบวิ่ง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 อะ
น้องน่ารักมาก
ใช่ตะกี้มีตัวข้างหน้าตัวนึงที่แบบว่ามาดม
เตรียม
hot chocolate เราตลอดเวลาทุกคนหมาตีกันอยู่งงมาก นักเลงไซบีเรียน
Nothing but kids. Cruising in the fast lane, ain't nothing but kids.
ฮัลโหลก็ร้านนี้คือร้าน Santa Salmon Place เนาะก็คือเป็นร้านอาหารที่ดังมากของที่นี่ก็คือจะขายแค่แซลมอน
เออ
แต่ว่าเขาเคลมว่าเป็นแซลมอนที่ดีที่สุดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย best salmon ever เห็นปะ
อืม โอ้ย
แล้วก็แบบว่า
ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วที่นั่งก็จะเล็กน้อยมากแบบไม่ได้มีที่นั่งเยอะอะไรอย่างงี้
ที่นี่คือแบบมีเมนูน้อยมาก
มีอะไรทำเยอะมาก
ก็คือไม่ต้องเลือกเยอะ มีแค่นี้เอง <laughs> แล้วก็มีน้ำ ได้มาแล้วเขาบอกอันนี้เป็นแบบ traditional drinks ชื่อ Glögg ทุกคนอันนี้เขาบอกว่าเป็น berry ใช่ปะ hot berry drink with
ใช่แล้วก็ flavor กับ
cinnamon
Christmas spice
อืม
เขาบอกว่าเป็น traditional Christmas drink
อร่อยมาก นี่แซลมอนมาแล้วน่ากินมาก ก็คือเราจะเลือกได้ว่าให้ส่งแบบอันนี้ก็คือส่งปกติส่งเลย แล้วก็ถ้าหย่อนกล่องเนี้ยก็คือเขาจะส่งให้ในวันคริสต์มาส
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือเราอะหาบัสไม่ได้ คือที่เนี่ยมันจะหาแบบ รถเดินทางยากมาก ก็คือต้องจองแท็กซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าแท็กซี่มันแพงแล้วตอนนั้นเราก็เลยพยายามหาบัสอยู่แต่จริงๆอะมันไม่มีแล้วแหละ
อืม
มันหมดเวลาบัสแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีบัสคันเดิมที่มาส่งเราอะ
อืม
ผ่านมา แล้วเขาก็แบบอ้าวทำไม you ยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคบ้านแบบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาไปส่งแล้วเขาก็คิดเงินอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่รู้มาก่อนนะว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนแล้วสุดท้ายก็คือบ่นใช่ไหม
เออ เออ เออเขาก็ดูแบบคร่าวๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คิดเงิน เสร็จแล้วเขาก็แบบเออมาส่งแล้วเขาก็บ่นตลอดทางว่าแบบไกลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็คืองงมากว่าบัสที่นี่บัสแบบคันใหญ่
มันออกนอกเส้นทางได้ด้วยเหรอวะงง
ๆคือเขา อยากส่งอะไรก็ส่ง
เพิ่งตื่นนะคะ ก็เรามาทำอาหารเช้ากัน แล้วก็ เราปิ้งขนมปังเอาไว้ ก็กินขนมปัง แล้วก็ มีแฮมกับไส้กรอก แล้วก็มันบดจากเมื่อวานนี้ <laughs> แล้วก็มี
มีสตรอเบอรี่กับนมด้วย
สตรอเบอรี่ อยากกิน มันแบบสดมาก มันเป็นสีแดงเลยอ่ะ อาหารเช้าเสร็จแล้ว เราก็จะทำเป็นแฮม แล้วก็ขนมปังไส้กรอก แล้วก็มันบด แล้วก็ขนมก็จะมีนม แล้วก็สตรอเบอรี่ สวยมาก ทุกคนดูสิ เขาบอกว่าแบบ only 1% of world water มันคือเป็นน้ำที่ดื่มได้ แล้ว Finland อะเป็นประเทศที่แบบมีน้ำที่แบบ purest ที่สุด นี่เรามากินพิซซ่ากวางเรนเดียร์
ก็คืออยากกินกวางเรนเดียร์มากแต่ว่า
ใช่
หาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำกับข้าวกินเองตลอดเลย
นี่ ดูเนื้อกวางเรนเดียร์ <laughs> ที่เราขี่เมื่อวานเนี่ยกลายมาเป็นอยู่ในท้องเราแล้วทุกคน